และนี่ก็คือกรอง อากาศใหม่นะครับผม จะสังเกตได้ว่า ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำไม่ใช่ของแท้นะครับผมนี่ นะครับ แค่สีก็ต่างกันมากแล้วเนาะ ข้างหลังเนี่ย จะเห็นได้ว่าอันนี้ยังโปร่งแสงได้อยู่อันนี้นี่ไม่มีแสงโปร่งแล้วนะครับ นี่ครับ ฝุ่นก็เยอะมากๆเลยสภาพก็ คือ ถ้าไม่มีผ้ากรองอันนี้ก็คงจะแย่ครับ เนี่ยครับ ดูเศษฝุ่นเลยครับผม แต่ก็ยังดีนะครับด้านรถเรายังสะอาดอยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้เพื่อนๆนะ มาเข้ามาทำความสะอาดตรงเจ้าตัวเสื้อกรองด้วยนะครับเพราะจะเห็นว่า สกปรก มากๆเลยนะครับนี่ อ่ะเราก็นำอ่าตัวตัวฝาครอบหม้อกรองคาบูนะครับ หม้อกรองอากาศเราเนี่ยแหละก็ไปล้างทำความสะอาดเช็ดให้เรียบร้อยเลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็เอากรองอากาศมาคว่ำลงไปแบบนี้นะครับ จะเอาไปใส่ที่ตัวรถได้เลยนะครับผมแล้วก็ขันน็อตสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบอ่าฝาหม้อกรองกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูกันว่าหายหรือเปล่านะครับผม ครับผมเพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้อาการหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดิมๆก็วิธีแก้ไขก็ง่ายเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆแค่เปลี่ยนกรองอากาศเท่านั้นเองนะครับเป็นเรื่องเล็กๆที่เราไม่ควรมองข้ามเลยนะครับเมื่อกรองอากาศเราตันเนี่ยสามารถทำให้รถเราวอดได้เลยสามารถทำให้ แค่อากาศ มันไม่เข้าไปหรือเข้าไปน้อยเนี่ยทำให้รถไม่สามารถที่จะจุดระเบิดได้อย่างสมบูรณ์นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะเร่งออกตัวไปได้อย่างปื๊ดป๊าดเหมือนที่เราเคยเป็น รถเดิมๆก็ง่ายนะครับรถเดิมๆคาบูเดิมๆก็เป็นแบบนี้ครับผมง่ายๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สองหกหนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับสวัสดีครับ